สหรัฐอเมริกาจาก KDS ครับเนเธอร์แลนด์จากตระกูลคาร์บอนต่างๆ US Membrane จากเกาหลีใต้นะครับ Alchemax One จากประเทศไทยแลนด์นะครับผมทั้ง 4 ประเทศนี้นะครับ ต่อมาข้อมูลเชิงเทคนิคอันนี้ต้องทราบ Aquamax 1 เครื่องของเรา 1 ชั่วโมงกรองน้ำได้ 70 ลิตร ขึ้นอยู่กับการไหลของน้ำด้วยนะจ๊ะนะฮะ แล้วก็ขนาดกล่อง นี้ไม่ต้อง แรงดันน้ำอันนี้สำคัญครับแรงดันน้ำที่จะใช้ได้ต้องไม่เกิน 2.5 บาร์ ย้ำอีกรอบนะครับจะต้องไม่เกิน 2.5 บาร์ แล้วมีคำถามเอ้าแล้วถ้าเกินสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถังแตก บอกตรงๆครับถังแตกอย่างแน่นอนถ้าเกิน แล้วจะทำยังไงครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าบ้านลูกค้าเนี่ยเกิน 2.5 บาร์หรือเปล่าคำตอบคือถ้าบ้านลูกค้ามีเครื่องปั๊มน้ำนั่นเราสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าเกิน 2.5 บาร์อย่างแน่นอน แล้วทำยังไง ถ้าบ้านลูกค้ามีเครื่องปั๊มน้ำเราไม่สามารถขาย Aquamax ได้ หรอคำตอบคือขายได้ครับแต่เราจะต้องติดตั้งตัวลดแรงดันหรือวาล์วลดแรงดันน้ำก่อนวาล์วประมาณนี้ราคาประมาณหลักร้อย 200 300 แล้วแต่คุณภาพของตัวหัววาล์ว นะครับ หากบ้านไหนมี ปั๊มน้ำให้ติดตั้งตัว วาล์วลดแรงดันสามารถซื้อได้ตามร้านอมรก็ได้หรือ ร้านที่ขายเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำก็มีตัวลดแรงดันนะครับ ต่อมาการรับประกันตัวเครื่อง 1 ปี นะครับ อายุสารไส้กรอง 5,000 ลิตรหรือประมาณ 1 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะครับสำหรับไส้กรองเนี่ยนะครับเปลี่ยนทุกๆ 1 ปีนะ แล้วมีคำถามมาอีกว่าถ้าไม่เปลี่ยนล่ะ จะทำยังไง ประสิทธิภาพการกรองลดน้อยลงไปเรื่อยๆจาก 100% จะเหลือ 95 90 80